นิดนึงแล้วกันว่าแต่ละสีมันมีนัยยะอะไรเพราะว่า
ค่ะ
จริงๆโดยหลักการเนี่ยคือเนื่องจากผมเขียนใน sense ของมุมมองระยะยาวอยู่แล้วนะครับดังนั้นผมคิดว่ามันไม่ได้เปลี่ยนแปลงแบบฉับพลันว่ามีโควิดหรือมีวิกฤตอะไรแล้วมันจะเปลี่ยนเพราะว่า อย่างสีเขียวที่ผมยืนยันเนี่ยสีเขียวมันหมายถึงสีของเทคโนโลยีแล้วก็สิ่งแวดล้อมนะครับซึ่ง อย่างไรเสีย และอาจจะรุนแรงขึ้นด้วยซ้ำว่าเราเผชิญปัญหาเรื่องวิกฤตภูมิอากาศอย่างเงี้ยครับหลายๆประเทศเริ่มได้รับผลกระทบเรื่องน้ำท่วมเรื่องอะไรเยอะแยะมากขึ้นแล้วไทยเราก็เช่นเดียวกันนะครับภาคเกษตรปีนี้เดี๋ยวก็จะมีปัญหาใหญ่ตามมาอีกนะครับดังนั้นสีนี้มันต้องยังคงอยู่แน่นอนว่าคุณจะ move ไปสู่สีเขียวยังไงโดยที่คุณมีเทคโนโลยีของตัวเองด้วยผมคิดว่าอันนี้ยังเป็นโจทย์ใหญ่ที่ยังสำคัญและยังต้องทำนะครับทั่วโลกพยายามจะลงทุนในพลังงานสะอาดมากขึ้นอยู่แล้วนะครับดังนั้น ของประเทศไทยก็เช่นเดียวกันเพียงแต่ว่าต้องใส่เรื่องปัจจัยเรื่องผลประโยชน์เรื่องเศรษฐศาสตร์การเมืองเข้ามามากขึ้นว่ามันไม่ใช่การเตะหมูเข้าปากหมาให้กลุ่มทุนที่มีอยู่แล้ว ลงทุนได้รับสัมปทานเพิ่มขึ้นไม่ใช่จะต้องคิดยังไงว่ามันจะออกแบบให้เราสามารถ โยกย้ายกำลังแรงงานนะครับหรือคนที่ตกงานเนี่ยไปสู่อุตสาหกรรมพลังงานสะอาดได้ยังไงที่เขามีงานมีการลงทุนในอนาคตนี่คือสีเขียวนะครับส่วนสีเงินเนี่ยโดยแก่นของมันก็คือการทำอะไรกับสิ่งที่เรามีอยู่นะครับซึ่งในกรณีนี้คือสังคมไทยที่มีลักษณะเข้าไปสู่การเป็นสังคมสูงวัยมากขึ้นโจทย์ก็คือแทนที่จะมองแต่มันเป็นปัญหาว่ามีคนแก่ล้นคนแก่จนไม่มีเงินเนี่ยเราเปลี่ยนมาเป็น โจทย์ทางเศรษฐกิจเป็นโอกาสทางเศรษฐกิจได้ยังไงนะครับซึ่งเศรษฐกิจสีเงินก็หมายความว่าเราเอาเรื่องนี้แหละมาดูว่าตลาดของผู้สูงวัยซึ่งมีอยู่ทั่วโลกเนี่ยเราจะผลิตอะไรได้นะครับอุตสาหกรรมแฟชั่น ที่อยู่อาศัยในญี่ปุ่นบางเมืองนี่มีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่นะครับเพราะว่าเมื่อคุณมีสังคมสูงวัยเนี่ยตู้ ATM คุณก็ต้องใหญ่ขึ้นใช่ไหมครับทางจับทางเดินห้องน้ำก็ต้องเปลี่ยนแปลงไปตรงนี้มันคือโอกาสในการลงทุนครั้งใหม่รวมถึงเครื่องสำอางนะครับเพราะผู้หญิงสูงวัยยุคนี้ก็ไม่ได้ต้องการจะแต่งหน้าเหมือนกันนะแต่ว่าต้องการเครื่องสำอางในรูปแบบใหม่ ดังนั้นตรงนี้มันจะทำยังไงให้มันเป็นสิ่งที่มีอยู่เหมือนว่าเป็นปัญหากลับมาเป็นโอกาสในการสร้างอุตสาหกรรมในการสร้าง supply chain ในประเทศซึ่งเรายังไม่ค่อยมีนะครับ ส่วนสีทองเนี่ยก็คือการเข้าไปมีส่วนร่วมกับเศรษฐกิจโลกเนี่ยผมคิดว่าทวีความสำคัญมากขึ้นกว่ายุคก่อนโควิดอย่างชัดเจนอย่างที่ผมยกตัวอย่างว่าทำไมไทยเราต้องรอรับบริจาควัคซีนขนาดนี้แล้วทำไมเราไม่มีอำนาจต่อรองนะครับเขาให้เวียดนามเท่าไหร่ให้ฟิลิปปินส์เท่าไหร่อำนาจต่อรองเราอยู่ตรงไหนเพราะเรามัวแต่ inward looking อ่ะคือสนใจแต่ภายในกันมามากเกินไปแล้วเราไม่ได้พยายามจะไปเป็นส่วนหนึ่งในเวทีโลกในเวทีการค้าต่างๆพหุภาคีทวิภาคี รวมถึงเป็นผู้นำเช่นการจัดการดิจิทัลต้องทำระดับอาเซียนเนี่ยเราไม่เคยเข้าไปเป็นผู้นำหรือว่าทำให้เกิดการเจรจาต่อรองกับกิจการ platform economy ระดับโลกเลยดังนั้นที่ยุโรปเป็นตัวอย่างที่ดีที่ผมยกตัวอย่างในหนังสือเหมือนกันนะครับว่ามีแต่สหภาพยุโรปนี่แหละที่สามารถดีลกับ tech firm ยักษ์ใหญ่ จากอเมริกาได้ แต่ไม่ได้ทำง่ายๆนะครับ มันจะต้องมีความสามารถในการเช่น ถ้าคุณจะสู้กับ Google เนี่ยคุณต้องมีความสามารถในการตรวจสอบเขียนอัลกอริทึมขึ้นไปสู้ขึ้นไปเช็คว่าอัลกอริทึมที่ Google ที่เป็นอยู่เนี่ยมันไม่เป็นธรรมมันส่งผลสะเทือนต่อการค้าท้องถิ่นยังไง คุณต้องมีความสามารถในการทำแบบนั้นด้วยไปพร้อมกัน ดังนั้นการเข้าไปสู่เศรษฐกิจโลกเนี่ยมันก็จะต้อง พัฒนาความสามารถของตัวเอง แต่แน่นอนมันก็จะสามารถเพิ่มงานเพิ่มความสามารถเพิ่มบทบาทไทยในเวทีโลกได้ ดังนั้นโดยรวมผมคิดว่าแก่นของ3สียังคงมีความสำคัญมากขึ้นด้วยซ้ำหลังโควิดนะครับ คือแก่นในเรื่องของเทคโนโลยี การมุ่งสู่สีเขียวพลังงานสะอาด แก่นของการเอาปัญหาที่มีอยู่มาทำเป็นโอกาสทางเศรษฐกิจ แล้วก็แก่นของการเข้าไปมีส่วนร่วมในเวทีเศรษฐกิจโลกนะครับ ผมคิดว่าตรงนี้ยังคงมีอยู่ แต่ว่าทิศทางในรายละเอียดแน่นอนมันก็คงต้องเปลี่ยนไป เช่น บทบาทของดิจิทัลเนี่ยมันก็ทวีความสำคัญมากขึ้นนะครับ
ก็ จริงๆแล้วอ่ะ อาจารย์พูดถึงว่าสีเขียวนี่เป็นสีของเทคโนโลยีใช่ไหมคะแต่ว่าถ้าเปรียบเทียบในไทยที่สีเขียวมันน่าจะกลายเป็นสีของทหารนะคะ <laughs> ส่วนสีเงินนี่คือจะเป็นแบบว่าเป็นเงินของแบบนายทุนทุนใหญ่ผูกขาดต่างๆนะคะที่แบบว่าเติบโตสีทองนี่ก็คือจะแบบ จักวงหน่อยนะคะเกี่ยวกับ สถาบันเสริมความงามอะไรแบบนี้นะคะคือก็จะไม่ค่อยแบบไม่ค่อยเป็นแบบว่านานาชาติเท่าไหร่จะไม่ค่อยเป็นสากลเท่าไหร่ถ้าแบบมาพูดถึงแบบของไทยนะคะก็โอเคค่ะอยากชวนคุณเมื่อสักครู่อาจารย์ได้พูดถึงโลกโลกาภิวัตน์นะคะคืออยากถามคุณธนาธรในฐานะของที่เป็นแบบว่าศึกษาเศรษฐศาสตร์การเมืองกับในแง่ของที่เป็นนักธุรกิจค่ะคืออยากรู้ว่าประเทศไทยค่ะตอนนี้นะคะถ้าสมมุติว่าไม่พูดถึง เรียกว่าอะไรอะ struggle ที่คุณธนาธรบอกว่ามันต้องเอาออกไปก่อนนะคะ <laughs> คือไม่รู้ว่าจะเอาออกได้เมื่อไหร่นะคะถ้าสมมติว่าข้ามไปพูดถึงว่าแบบโอเคไม่มีแบบสิ่งเหล่านั้นเนี่ยคุณธนาธรคิดว่าประเทศไทยเนี่ยควรวางตัวคือควรวางแบบยุทธศาสตร์หรือว่ายุทธศาสตร์ชาติหรือว่าอยากแนะนำรัฐบาลหรือว่าอะไรก็ได้นะคะในตรงนี้เนี่ยอยากวางตัวให้ประเทศไทยเนี่ยอยู่ในglobal value chain ยังไงคะคิดว่าประเทศไทยควรจะต้องเอาตัวไปวางอยู่ในสิ่งนี้ยังไงถึงจะเกิดประโยชน์หรือเกิดมูลค่าสูงสุดแล้วก็ไปยังไงด้วยค่ะคือแนะนำหน่อยค่ะ
คือ มันก็มีหลายเรื่องนะฮะจริงๆอาจารย์ต้นก็วางกรอบไปแล้วเทคโนโลยีกับเรื่องสิ่งแวดล้อมเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญนะครับ ประเทศไทยเป็นส่วนหนึ่งของ Paris Accord นะครับหรือ Paris Agreement ที่ ทุกประเทศจะต้อง เขาเรียกอะไรเป็นสัญญาประชาคมร่วมกันว่าทุกคนจะต้องทำในส่วนที่ตัวเองทำได้เพื่อที่จะทำให้อุณหภูมิของโลกเพิ่มขึ้นไม่เกิน 2% ของก่อนยุคอุตสาหกรรม นะครับซึ่งต้องพูดจริงๆว่าเรื่องนี้เนี่ยซีเรียสมากแล้วมันเป็น ผมจะพูดอะไรเป็นวาระของคน generation เราอะถ้าทำไม่สำเร็จโลกอาจจะไปถึงในจุดที่ไม่อาจหวนกลับได้ถ้าไปถึงโลกจุดที่ไม่อาจหวนกลับได้หมายความว่าลูกๆของหลานๆของเราก็จะเกิดปัญหาที่รุนแรงไม่ว่าจะเป็นปัญหาเรื่องความมั่นคงทางอาหารไม่ว่าจะเป็นปัญหาเรื่อง ปัญหาเรื่องไอ้ภูมิอากาศที่มันจะเปลี่ยนแปลงไปอะไรแบบนี้ดังนั้นเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่และเป็นเรื่องสำคัญมากจริงๆนะครับซึ่งน้ำท่วมในเยอรมันน้ำท่วมในญี่ปุ่นในช่วงรอบสัปดาห์ที่ผ่านมาก็มีคนวิเคราะห์ว่าเนี่ย มันเป็นส่วนหนึ่งของ รูปธรรมของ global warming ที่ทำให้เหตุการณ์ที่มันมีลักษณะ black swan เนี่ยคือเหตุการณ์ที่มันมีลักษณะเขาจะเรียกว่า black swan คือมีความรุนแรงสูงแต่ไม่ควรจะเกิดขึ้นบ่อยกลับเกิดขึ้นบ่อยในยุคนี้นะครับดังนั้นเนี่ย จะจัดการเรื่องนี้แน่นอนมันต้องมีทั้งความ มุ่งมั่นทางการเมืองมีทั้งเจตจำนงทางการเมืองที่แน่วแน่ขณะเดียวกันต้องพูดจริงๆว่าเรายังมีเทคโนโลยีไม่พอที่จะจัดการสิ่งต่างๆเหล่านี้ยังจำเป็นจะต้อง innovate นะครับคือพูดง่ายๆคือมนุษยชาติยังจำเป็นจะต้อง innovate ourselves out of this crisis อ่ะคือเรายังต้อง คิดค้นนวัตกรรมเพื่อเราเอาชนะปัญหาที่สำคัญที่สุดของคนรุ่นเราได้ นะครับดังนั้น อย่างเรื่องนี้อาจารย์ต้นก็ให้ไกด์ไลน์ไว้แล้วแล้วผมคิดว่า สิ่งที่เกิดขึ้นในยุโรปในเดือนที่ผ่านมาเนี่ยก็ตอกย้ำเรื่องนี้ต้นเดือนที่ผ่านมายุโรปได้ออก Green New Deal ที่สำคัญมากขึ้นมานะครับโดยหลักใหญ่ใจความเนี่ย ผมเล่าโดยย่อแล้วกันนะครับก็คือเอาไอ้ Carbon Trading Scheme แต่บังคับให้กับคู่ค้าเขาใช้ด้วย กลับมาเรื่องเนี่ย nationalism protectionism และอะไรคือไอเดียของมันเนี่ย ผมจะพูดว่าอะไรคือบริษัทยุโรปเนี่ยมันถูกบังคับให้ทำตามมาตรฐานคาร์บอนคือไอเดียก่อน end game ก็คือจะต้อง neutralize ตัวเอง คือคาร์บอนที่ปล่อยกับคาร์บอนที่ลดได้จะต้องเท่ากัน net zero เขาใช้คำว่า net zero คือ neutralize ตัวเองคือไม่ปล่อยคาร์บอนเพิ่มว่างั้นเถอะตัวที่ปล่อยเพิ่มกับตัวที่ลดมันจะต้อง offset กันได้ให้เป็นศูนย์คือ net zero carbon คือหมายความว่าในอนาคตตามเป้าหมายของเขายุโรปจะต้องไม่ปล่อยคาร์บอนว่างั้นนะครับดังนั้นจะไม่ปล่อยคาร์บอนเนี่ยก็เอากลไกตลาดมาจัดกลไกตลาดก็คือทำให้คาร์บอนมีมูลค่าก็คือคาร์บอนเครดิตนะครับใครปล่อยคาร์บอนเยอะต้องจ่ายต้องซื้อคาร์บอนเครดิตมาคืนรัฐบาลพูดง่ายๆนะครับดังนั้นคาร์บอนเครดิตเนี่ยจริงๆถ้าไปดูกราฟราคาของคาร์บอนเครดิตเนี่ยหลังจากนโยบายนี้ขึ้นเนี่ยกราฟเนี่ยมันขึ้นสูงเลยนะฮะคาร์บอนเครดิตในช่วงนี้นะครับแต่เอาเป็นว่าหลักๆก็คือ ไอ้มรรควิธีเนี่ยจะไม่ใช้เฉพาะบริษัทที่อยู่ในยุโรปแล้วเพราะอะไรเพราะบริษัทในยุโรปพอตั้งโรงงานในยุโรป ตัวเองจะต้องมีต้นทุนที่สูงขึ้นเนื่องจากต้นทุนสิ่งแวดล้อม สิ่งที่บริษัทในยุโรปทำคืออะไรย้าย ไปอยู่นอกยุโรป เพื่อที่จะหลีกเลี่ยงต้นทุนทางด้านสิ่งแวดล้อม แล้วค่อย เอาสินค้าที่ผลิตนอกยุโรปแต่บริษัทตัวเองเหมือนกันนะกลับเข้าไปขายในยุโรป เพื่อที่สินค้าจะมีต้นทุนที่ต่ำลง ยุโรปบอกว่าเฮ้ยไม่เอา ต่อไปใครค้าขายกับยุโรปทั้งหมดไม่ว่าคุณจะ มีบริษัทตั้งอยู่ประเทศอะไร ต้อง subject to คือต้องปฏิบัติตามมาตรฐานสิ่งแวดล้อมของยุโรปด้วยไม่ว่าคุณจะอยู่ในประเทศอะไร รวมดังนั้นเนี่ย สองแง่ก็คือป้องกันบริษัทยุโรป ไม่ให้ externalize คือไม่ให้ไปหนีไปตั้งบริษัทในต่างประเทศและส่งสินค้ากลับเข้ามาขายในยุโรปข้อที่1ข้อที่2ก็คือป้องกันไม่ให้บริษัทยุโรปเสียเปรียบ จากการรับมาตรฐานสิ่งแวดล้อมที่สูงใน ทวีปของตัวเองใน EU ในสหภาพยุโรปแต่บริษัทที่ไม่ได้อยู่ในสหภาพยุโรปไม่ต้องรับมาตรฐานที่สูงทำให้ต้นทุนต่ำกว่าดังนั้นต้องปกป้องบริษัทในยุโรปที่สร้างมาตรฐานสูง มีมาตรฐานสิ่งแวดล้อมสูงจะได้แข่งขันได้อย่างเท่าเทียมกัน นโยบายเนี่ยผมคิดว่าเป็นนโยบายที่ใหญ่มากและจะกระทบกับคนทุกคนที่ส่งสินค้าเข้าไปใน EU นะครับที่ export ของเข้าไปใน EU ว่าจะต้อง เข้าร่วมกับไอ้ carbon scheme ใหม่ของ EU ที่ออกมาอย่างเรื่องเนี้ย มันเป็นชัดเจนมากว่าเป็นเรื่องที่ ผมจะพูดอะไรอาจจะเข้ากรอบตัวเศรษฐกิจสีเขียวที่อาจารย์ต้นพูดไว้ว่ามันมีปัญหาที่สำคัญต่ออนาคตของมนุษยชาติอย่างนี้เป็นต้น นะครับแล้วก็เริ่มต้นเรื่องได้ไม่ว่าจะเป็นสิ่งแวดล้อมไม่ว่าจะเป็นบริการสาธารณะที่ผมพูดถึงที่ผมพูดบ่อยๆเนี่ยมิเตอร์น้ำหรือว่าที่ผมพูดบ่อยๆเนี่ย
แยกขยะรีไซเคิลขยะ
ขยะรีไซเคิลเนี่ยอุตสาหกรรมรีไซเคิลขยะเรายังผมพูดตรงๆนะครับผมไปดูบ่อขยะผมไม่แน่ใจผมว่าไม่น้อยกว่าใครในประเทศผมว่าผมไปดูบ่อขยะมาแล้ว 30-40 บ่อทั่วประเทศอะนะ เราแทบจะหาบ่อขยะที่มีคุณภาพมาตรฐานไม่ได้เลยนะครับโรงเผาขยะที่มีคุณภาพก็แทบจะไม่มีเผากันตามยถากรรมการสันดาปข้างในไม่ดีทำให้ฝุ่นควันออกจากการเผามันไม่ใช่ PM 2.5 มันกลายเป็น PM 10 ด้วยซ้ำไปนึกออกไหมคือดังนั้นเนี่ย ปัญหาพื้นฐานเนี่ยมันเอามาสร้างอุตสาหกรรมที่สามารถตอบโจทย์ ปัญหาได้คือเอาปัญหาสังคมมารวบรวมกันสร้าง demand เอา demand นี้มาสร้างอุตสาหกรรมสร้าง supply chain สร้างงานสร้างเทคโนโลยี ผมว่าเนี่ยน่าจะเป็นทางออกซึ่ง apply ได้กับน้ำประปา apply ได้กับสิ่งแวดล้อม apply ได้กับการคมนาคม apply ได้กับขยะมัน apply ได้กับทุกที่อ่ะ มันมีปัญหาสังคมเยอะแยะไปหมดที่รอการแก้ไขซึ่งปัญหาสังคมพวกนี้คืองานปัญหาสังคมพวกนี้คืออุตสาหกรรมสร้างงานสร้างอุตสาหกรรมที่มีมูลค่าที่มีความหมายได้แก้ปัญหาให้กับสังคมได้จริง นะครับ
คือทำไมสิ่งที่ หลายๆประเทศเขาทำกันเป็นแบบว่าเรื่องปกติแล้วอย่างเช่นเรื่องแบบการแยกขยะหรือว่าเรื่องน้ำสะอาดเนี่ยทำไมคือ อย่างตัวเราเองนะเรารู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่แบบดูเหมือนจะเกิดขึ้นได้ยากมากเลยในประเทศไทย เพราะว่าคือยังไงดีอะคือมันอย่างไอ้เรื่องน้ำอะไรอย่างเงี้ยคือการบริหารจัดการของรัฐบาลเขาดูเหมือนกับว่า เขาจะไม่คิดอะไรเลยไม่มีนโยบายอะไรเกี่ยวกับตรงนี้เลยแล้วก็ไม่สนใจที่จะแก้ไขปัญหาเลยเราควรต้องเริ่มนโยบายเหล่านี้ยังไงดีคะก่อนที่จะไปสู่นโยบายอุตสาหกรรม
คือคุณไอซ์ผมยังคือผมอาจารย์อ้นอาจจะไม่เห็นด้วยกับผมนะอาจจะหาว่าผม bias มากเกินไปหรืออะไรก็แล้วแต่นะผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ผมคิดอย่างนี้ครับ
ค่ะ
ถ้าคือ ผู้บริหารเนี่ยคุณเวลาคุณเป็นผู้บริหารคุณถืออำนาจอยู่เนี่ยคุณบริหารนะคุณบริหารทรัพยากรคุณบริหารคนคุณบริหารงบประมาณคุณบริหาร ความรู้นะคุณบริหารต่างๆเหล่านี้ปัญหาคือ objective ของการบริหารของคุณคืออะไร คุณคิดว่า objective ของคุณประยุทธ์เนี่ยเข้ามาเพื่อทำให้คนมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นปะ
อยากตอบจังเลยค่ะแต่ว่าไม่กล้าตอบ
คือผมคิดว่าไม่ใช่ไง นึกออกไหมถ้าเวลาส่วนใหญ่ของผู้บริหารเนี่ยเอาไป เพื่อคิดหา กลวิธียุทธวิธีที่จะอยู่อำนาจได้นานขึ้นน่ะ เขาจะเอาเวลาที่เหลือเท่าไหร่ไปรับใช้ประชาชนน่ะ คือซีเรียสมากสำหรับผมเนี่ยคือมันอยู่ที่เจตจำนงทางการเมืองมันคือผมต้องบอกว่าหลายๆปัญหาไม่ว่าปัญหาขยะไม่ว่าปัญหารถติดไม่ว่าปัญหา อะไรพวกนี้มันมี solution อยู่มันมีคนเก่งๆในสายนี้เยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะไม่ใช่เราไม่มีความรู้นะน้ำประปาเนี่ย ญี่ปุ่นทำกินได้ตั้งแต่ผมไปญี่ปุ่นครั้งแรกอ่ะคือมัน 40-50 ปีที่แล้วน้ำประปาญี่ปุ่นเขาก็กินกันได้แล้วอ่ะคือคำถามคือมันไม่ใช่เรื่องความรู้แน่ๆมันไม่ใช่เรื่องเทคโนโลยีแน่ๆแล้วมันเป็นอะไรอ่ะไม่ใช่เรื่องงบประมาณแน่ๆใช่ไหม ปัญหาคือเนี่ยมันก็กลับมาเรื่องเจตจำนงทางการเมืองว่าตกลงระบบการเมืองตอนเนี้ยมันเอื้อให้การเอาทรัพยากรไปตอบสนองประชาชนเป็นไปได้จริงหรือเปล่า แล้วผมคิดว่ามันสำคัญมากโดยเฉพาะอย่างยิ่ง10 กว่าปีหลังเนี่ยตั้งแต่การทำรัฐประหาร2549เนี่ย mission ของผู้มีอำนาจคือสืบทอดอำนาจอ่ะคืออยู่ในอำนาจต่อไปให้ได้อ่ะคือการทำลายอีกฝั่งทางการเมืองอ่ะคุณลองนึกดูดีดูแค่ไหนดิ ถ้าทรัพยากรของรัฐไม่ต้องเอาไปทำ IO ไม่ต้องเอาไปนั่งไล่ฟ้องประชาชนไม่ต้องนั่งเอาไปคิดไอ้นโยบายของกระทรวงดีอะไรบ้าๆที่เอาออกมาปิดสื่อ นึกออกไหมนี่คือพลังนี่คือทรัพยากรที่มันควรจะ otherwise เอาไปใช้ในการรับใช้ประชาชนน่ะ นึกออกไหมฮะดังนั้นเนี่ยถามว่าอะไรมันไม่ใช่เรื่องความรู้ไม่ใช่เรื่องงบประมาณไม่ใช่เรื่องเราไม่มีคนเก่ง แต่เป็นเพราะระบบการเมืองที่มันไม่เอื้อระบบการเมืองที่ mission ของระบบการเมืองที่มันออกมาคือการทำลายฝั่งตรงข้ามเพื่อที่จะ อะไรเพื่อที่จะให้ตัวเองเพื่อที่จะทำให้ ไอ้กลุ่มชนชั้นนำกลุ่มประชาชนเนี่ยสามารถรักษาอำนาจอยู่ต่อไปได้ไง และจริงๆในแง่นี้นี่ก็เป็น hidden agenda มาตั้งแต่2475ด้วยซ้ำไป แต่มันเพิ่ง โผล่มาเป็นรูปธรรมที่จับต้องได้เห็นชัดขึ้นทุกวันทุกวันตั้งแต่หลัง2549เท่านั้นเอง ดังนั้นอย่างที่ผมบอกโอเคผมไม่แน่ใจว่าหลายท่านอาจจะคิดว่าผม bias มากเกินไปหรือเปล่าแต่จากที่ผมติดตามดูพัฒนาการทางเศรษฐกิจสังคมการเมืองมา20ปีเนี่ยนี่คือข้อสรุปของผมนี่คือ conclusion ว่าระบบการเมืองแบบนี้มันไม่เอื้อให้เกิดการพัฒนาและสิ่งที่จำเป็นต้องทำก็คือหากฎกติกาที่ทุกฝ่ายยอมรับด้วยกัน ที่จะมีการแบ่ง ทอนอำนาจกันระหว่างสถาบันต่างๆที่สำคัญในประเทศไทย ให้ฝ่ายบริหารฝ่ายนิติบัญญัติฝ่ายตุลาการนะครับมีอำนาจที่อนุญาตให้ฝ่ายบริหารทำงานอย่างมีประสิทธิภาพแต่ในขณะเดียวกันก็มีการตรวจสอบถ่วงดุล ระบบระเบียบทางการเมืองที่ยอมรับร่วมกันที่ทำให้อำนาจของประชาชนเป็นอำนาจที่สูงสุด ถ้าตราบใดที่เรายังไม่มีระบบระเบียบทางการเมืองแบบนี้เนี่ย มันไม่มีใครจะเอาพลังของตัวเองไปทำเพื่อบริหารประเทศหรอกครับมันจะเอาพลังของตัวเองไปเพื่อทำลายฝั่งตรงข้ามและนี่คือความสูญเสียใหญ่ที่สุดทุก1ชั่วโมงของผู้นำที่ไม่ไปแก้ไขเรื่องน้ำที่เอาไปแก้ที่เอาไปคิดเรื่องฟ้องประชาชนเนี่ยคือ1ชั่วโมงที่ไม่ได้เอาไปคิดแก้ปัญหาเรื่องน้ำถูกไหม นี่คือความสำคัญของผู้บริหารเพราะอะไรเพราะคุณเป็นคนเซ็น ว่างบประมาณจะเอาไปที่ไหนอำนาจจะเอาไปที่ไหนคนเก่งที่สุดของกระทรวงมหาดไทยจะเอาไปรับไปทำงานอะไร คุณเป็นคนตัดสินใจดังนั้นเวลาผู้บริหารมันจึงสำคัญในแง่นี้ ว่าผู้บริหารไปฟังเรื่องสิ่งแวดล้อมหรือเปล่าเอาเวลาไปตัดสินใจเรื่องสาธารณสุขหรือเปล่า แต่เวลาของผู้บริหารที่มันจะต้องถูกใช้ไปว่าจะจัดการยังไงกับแพนกวินอะไรแบบนี้ คุณนึกออกไหม
อันนี้ขออนุญาตนะคะ
ระบบ
ขออนุญาตเห็นด้วยกับคุณธนาธรว่า คือนอกจากภารกิจหลักของรัฐบาลชุดนี้คือการสืบทอดอำนาจและทำลายฝ่ายตรงข้าม ภารกิจหลักอีกอย่างหนึ่งของเขาคือเพื่อ support คนที่ support ให้เขามีอำนาจอยู่ณปัจจุบันนี้ค่ะ คือจะเห็นได้จากการที่ จะพูดได้ไหมนะ <laughs> ก็คือจะเห็นได้จากการที่ยกตัวอย่างอย่างเช่นโครงการป่ารอยต่อเนี่ย ถูก support ด้วยพูดง่ายๆว่าเป็นทุนใหญ่ที่แบบว่าก็เป็นทุนใหญ่ เราจะเห็นโลโก้กันเลยว่าเป็นทุนใหญ่ที่แบบอยู่ในประเทศไทยอะไรเงี้ยคือเราก็จะเห็นเลยว่าจริงๆแล้วรัฐเขาก็ เขาเรียกว่าอะไรเขาก็แทรกแซงตลาดนะคะแต่แทรกแซงในที่นี้หมายถึงว่าแทรกแซงโดยการที่ ยิ่งเขาเรียกว่าอะไรอ่ะไม่ได้แทรกแซงเพื่อให้เกิดการแข่งขันอย่างเสรีอะค่ะแต่คือเป็นการแทรกแซงเพื่อที่จะทำให้คนที่หนุนอำนาจเขาอ่ะได้กำไรตอบแทนตอบคืนกลับไป อันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวค่ะ